วิทยาลัยการอาชีพจอมทอง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ บนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ถนนสายจอมทอง อินทนนท์ เป็นสถานศึกษาด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางปัญญา ที่ผลิตนักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ และทรงคุณค่าต่อสังคม บริหารงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เน้นการใช้จริยธรรมนำชีวิต มีการบริหารงานโดยผู้อำนวยการนายปริวิทย์ชัยประเสริฐ และคณะ ตามวิสัยทัศน์ของวิทยาลัย พัฒนาทักษะวิชาชีพ เพื่อผลิตกำลังคนสู่ชุมชนและสังคม วิทยาลัยได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพครบทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกับชุมชน เราสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้และให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ได้ตลอดเวลา มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู บุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการเรียนการสอนเรามีการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน แปด สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเครื่องยนต์รูปแบบต่างๆ การเรียนรู้ในงานตัวถังและสีรถยนต์ งานไฟฟ้ารถยนต์ งานปรับอากาศรถยนต์ รวมไปถึงเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร ภายนอกอาคาร การซ่อมบำรุงอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบเครื่องทำความเย็น เครื่องปรับอากาศ ระบบควบคุมไฟฟ้า และระบบควบคุมไฟฟ้าอัตโนมัติ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบรับส่งวิทยุ ระบบเครื่องเสียง ระบบดิจิทัลทีวี ระบบรับส่งสัญญาณดาวเทียม รวมไปถึงระบบควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับงานเชื่อมไฟฟ้า งานเชื่อมแก๊ส งานเขียนแบบ และการออกแบบผลิตภัณฑ์โลหะ งานอลูมิเนียม และงานโครงสร้างโลหะรูปแบบต่างๆ สาขาวิชาการบัญชี จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับกระบวนการจัดทำบัญชีธุรกิจบริการ สำหรับกิจการเจ้าของคนเดียว ธุรกิจซื้อขายสินค้า และธุรกิจอุตสาหกรรม การจัดทำบัญชีห้างหุ้นส่วน และบริษัทจำกัด เรียนรู้ทางด้านภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล การจัดการสำนักงาน การใช้เครื่องใช้สำนักงาน รวมถึงการจัดทำบัญชีด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมพื้นฐาน การออกแบบหน้าเว็บไซต์ ระบบฐานข้อมูล Database รวมไปถึงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การออกแบบกราฟิกแอนิเมชัน สาขาวิชาการท่องเที่ยว จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยว ทรัพยากรการท่องเที่ยว การเป็นมัคคุเทศก์และการนำเที่ยว ศิลปะการให้บริการ งานแม่บ้านโรงแรม งานบริการอาหารและเครื่องดื่ม การผสมเครื่องดื่มและการประกอบอาหารนานาชาติ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับ การออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ออกแบบกราฟิกแอนิเมชัน แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน รวมไปถึงการจัดการโครงข่ายอินเทอร์เน็ต และระบบกล้องวงจรปิด สาขาวิชาช่างก่อสร้าง จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับงานช่างไม้ งานช่างปูน งานเขียนแบบก่อสร้าง งานสีและเคลือบผิว งานประมาณราคาก่อสร้าง งานท่อและสุขภัณฑ์ งานก่อสร้างอาคาร งานอลูมิเนียมอาคาร การตรวจและควบคุมงานก่อสร้าง การออกแบบอาคารสิ่งก่อสร้าง และการปรุงแต่งสภาพแวดล้อม วิทยาลัยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้และทักษะพื้นฐานด้านวิชาชีพ สามารถไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการที่ได้มาตรฐาน และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างแท้จริง ส่งเสริมการสร้างทักษะ การคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ ฝึกการเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก การยอมรับและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ปลูกฝังให้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชนที่มีคุณภาพ เติบโตขึ้นเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ให้กับสังคม สามารถอยู่ร่วมกับสังคมไทยได้อย่างมีความสุข ตามปรัชญาที่กล่าวว่า จริยธรรมเด่น เน้นทักษะ พัฒนาวิชาการ บริการสังคม